นี่คือเหตุการณ์สุดหลอนที่ไม่ว่าใครเห็นก็ไม่สามารถอธิบายได้ ตั้งแต่สิ่งลี้ลับในห้องใต้หลังคา ไปจนถึงคนที่ไต่ขึ้นไปบนกำแพงโดยลากคนอื่นไปด้วย แต่ละคลิปนั้นจะหลอนขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน ร่างที่บิดเบี้ยว สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือสัตว์ประหลาดลึกลับที่ถูกพบเห็นอยู่ในเม็กซิโก มันมีหัวที่ใหญ่โตกว่าปกติ และก็ดูเหมือนจะสวมชุดสีขาวล้วน แต่ที่มันแปลกจริงๆก็คือการเคลื่อนไหวที่ผิดธรรมชาติ มันดูไม่เหมือนการเดินของมนุษย์หรือสัตว์ชนิดไหนในโลกนี้เลย จึงทำให้เกิดคำถามตามมาว่าสิ่งนี้เป็นของจริงหรือเปล่า และแน่นอนครับว่าคุณผู้ชมต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ห้องใต้หลังคา สามีภรรยาคู่นี้ได้ยินเสียงออกมาจากห้องใต้หลังคา พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะขึ้นไปตรวจสอบดู ในตอนแรกนั้นพวกเขาก็ไม่พบอะไรผิดปกติเลย แต่ทว่าเมื่อมาตรวจสอบคลิปวิดีโอภายหลังนั้น พวกเขาก็ต้องตกใจ เนื่องจากสิ่งที่กล้องนั้นถ่ายมาได้ดูเหมือนจะเป็นผี หรือไม่ก็วิญญาณที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ ซึ่งอาศัยอยู่ในห้องใต้หลังคาของพวกเขา โดยที่พวกเขานั้นไม่รู้เรื่องเลย เมื่อเห็นแบบนี้พวกเขาก็เลยคิดได้ว่าจะไม่ขึ้นไปรบกวนมันอีก เอเลี่ยนในเหมืองร้าง คู่รักคู่หนึ่งได้ไปพบเข้ากับเหมืองร้าง และก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจ และความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขานั้นก็เพิ่มสูงขึ้นเมื่อพวกเขาได้สังเกตเห็นประตูลึกลับตรงกลางเหมือง ที่ดูเหมือนกับว่ามันจะมีไว้สำหรับขังบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ด้านใน ในตอนแรกพวกเขาก็ลังเล แต่ด้วยความอยากรู้ แฟนหนุ่มจึงตัดสินใจยื่นกล้องเข้าไปด้านในทันใดนั้นเองก็มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างปรากฏตัวขึ้น แม้จะเป็นเพียงแค่เสี้ยววินาที แต่มันก็สามารถทำให้พวกเขาตกตะลึง และเมื่อกลับมาดูคลิปแบบ slow motion ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีดวงตาเรืองแสง และถึงแม้พวกเขาจะไม่รู้ว่านี่คือตัวอะไร แต่แน่นอนว่าพวกเขาจะไม่มีวันลืมแน่นอน ปีศาจจิ๋ว ในตอนแรกที่เห็นภาพนิ่งนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือภาพปลอม แต่ปรากฏว่ามันมีหลักฐานที่เป็นคลิปวิดีโออยู่ด้วย โดยคลิปนี้เริ่มต้นด้วยภาพของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์กำลังนั่งอยู่ที่ปลายบันไดเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่นานนักเจ้าสิ่งนี้ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็หันมองมาทางกล้อง ดวงตาของมันนั้นว่างเปล่า แล้วก็ส่องแสงราวกับไฟฉาย ไม่รู้ว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้คิดจะทำอะไรต่อ แต่คนที่กำลังถ่ายคลิปนั้นได้วิ่งหนีไปก่อนแล้ว หญิงสาวโหยหวน คลิปวิดีโอสุดหลอนนี้ถูกโพสต์ในอินเทอร์เน็ตเมื่อปี 2020 แสดงให้เห็นร่างผอมๆยืนอยู่บนยอดของต้นไม้ และมันยังน่ากลัวขึ้นไปอีกเมื่อสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายกับผู้หญิงนี้ เริ่มชูมือขึ้นมาในอากาศพร้อมกับเสียงร้องอันโหยหวน ไม่มีใครรู้ว่านี่เป็นเสียงหมาหอนหรือว่าเสียงของผู้หญิงคนนี้เอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าความจริงคืออะไร โดนลาก นี่คือภาพ footage สุดหลอนของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพลังเหนือธรรมชาติในการปีนกำแพงขึ้นไป โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องมือช่วยอะไรเลย และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เธอไม่ได้ปีนคนเดียว เธอได้จับและก็ลากใครบางคนขึ้นไปกับเธอด้วย ว่ากันว่าเธอคนนี้ถูกขังอยู่ในโรงพยาบาลแถวนั้น และหลังจากหลายปีผ่านไป เธอก็สามารถหลบหนีออกมาได้ ซึ่งคนที่ถูกจับแล้วก็ลากขึ้นไปนั้นก็คือพยาบาลนั่นเอง แต่ทว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวเท่านั้น เพราะว่ามีผู้หญิงที่มีลักษณะคล้ายกันนี้ถูกถ่ายเอาไว้ได้ที่ฝรั่งเศส และก็ยังมีอีกครั้งในอิตาลีอีกด้วย ประสิทธิโชค วัยรุ่นสองคนนี้ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเสียงผีที่เล็ดลอดออกมาจากกระท่อมในป่าทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะมาพิสูจน์ และเมื่อพวกเขาไปถึงที่กระท่อมนี้จริง ๆ แล้ว พวกเขาก็ได้ยินเสียงของมัน
Turn off the lights. Turn off.
เสียงร้องสุดหลอนนี้มันดังขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็โผล่ออกมาให้เห็น แน่นอนครับว่าพวกเขารีบวิ่งหนีออกจากพื้นที่พร้อมกับกรีดร้องไปด้วยความหวาดกลัว แต่ถ้าดูจากภาพนั้นผมก็นึกว่าเจ้าผีตัวนี้มันคือประสิทธิโชคซะอีก
กูจะหลอกให้คนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย ในฐานะที่ไม่เรียกประสิทธิโชค
สัตว์ประหลาดบนหลังคา นี่คือภาพที่แสดงให้เห็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่ยืนอยู่บนหลังคา และก็มีผู้คนอยู่รอบๆ แต่จริงๆ แล้วนั้นเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2015 เมื่อมีคนได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากสวนหลังบ้านของเขา และพอเขาออกไปตรวจสอบก็ได้พบเห็นสิ่งนี้อยู่บนหลังคา โดยเจ้าสิ่งนี้นั้นมีลักษณะคือสีผิวซีด ไม่มีขน มีท่อนล่างที่เหมือนมนุษย์ แต่มีหัวที่เล็กและก็ยาวแปลกๆ และพอมันรู้ตัวว่ามันถูกพบเห็นเข้าแล้ว มันก็หยุดนิ่งเหมือนทำอะไรไม่ถูก ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีไปนั่นเอง หญิงไร้หน้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเดลีประเทศอินเดีย มันเป็นเรื่องราวของผีผู้หญิงไร้หน้าที่จะคอยหลอกหลอนอยู่บนรถเมล์โดยในคลิปนี้เป็นการเผชิญหน้าระหว่างตำรวจกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งตำรวจนั้นก็ได้บอกให้เธอเผยหน้าออกมา แต่สิ่งที่เธอพูดตอบกลับมานั้นก็คือ ฉันไม่มีหน้า ทำเอาตำรวจคนนี้ทั้งหลอนทั้งตกใจในเวลาเดียวกัน และไม่นานหลังจากนั้นที่ป้ายรถเมล์ทางตะวันตกของกรุงเดลีได้มีคนไปพบเข้ากับร่างของผู้หญิงไร้หัววัย 30 กว่าๆที่ถูกซ่อนอยู่ในถุงลมนิรภัย ทีนี้ลองประติดประต่อเรื่องราวดูสิครับ มันทำให้หน้าขนลุกยิ่งกว่าเดิมซะอีก เพราะไม่แน่ว่าร่างของหญิงสาวไร้หัวกับผีผู้หญิงไร้หน้านี้อาจจะเป็นคนเดียวกันก็เป็นได้ แขกที่ไม่ได้รับเชิญ การอยู่บ้านเพียงลำพังกับน้องหมานั้น อาจจะกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเขาไปแล้ว เมื่อเขานั้นได้บันทึกภาพมือคู่หนึ่งกำลังทุบประตูกระจกของเขา แต่ทว่ามันมีเพียงแค่มือไม่มีร่างคนอยู่ตรงนั้นเลย
Leave. Stop.
และเมื่อเขาปิดไฟในบ้าน มือคู่นี้ก็หายไป เขาจึงได้ตัดสินใจออกไปดูข้างนอก แต่ทว่าข้างนอกนั้นก็ไม่มีใครอยู่เลย ถ้าหากเป็นผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็คงจะไม่กล้านอนอยู่บ้านแล้ว แล้วทุกคนล่ะครับ หากเจอแบบเดียวกันจะทำยังไง สิ่งลี้ลับในป่า ในขณะที่วัยรุ่นกลุ่มนี้ได้เข้าไปเที่ยวเล่นในป่าตอนกลางคืน จู่ๆ พวกเขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างเข้า พวกเขาก็เลยใช้ไฟฉายส่องไปที่เจ้าสิ่งนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่แค่นั้นยังไม่พอ หนึ่งในวัยรุ่นนั้นได้นำก้อนหินไปโยนใส่มันทำให้เจ้าสิ่งนี้เริ่มวิ่งไล่ตามพวกเขาทันที ซึ่งผมคิดว่าการไปล้อเล่นกับบางสิ่งในความมืดที่คุณไม่เข้าใจนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำสักเท่าไหร่ คนไม่มีหัว นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง ที่บันทึกภาพของชายคนหนึ่งได้ ซึ่งเขากำลังเดินอยู่บนถนนทั้งๆที่ไม่มีหัว บอกได้เลยนะครับว่าบ้านใครที่อยู่แถวๆนั้นจะต้องขนลุกอย่างแน่นอน แต่บางคนก็บอกว่านี่เป็นแค่ความผิดพลาดของกล้องวงจรปิดที่ไม่สามารถถ่ายภาพหัวของคนนี้ได้ นอกจากนี้ก็มีบางคนที่บอกว่ามันเป็นเวทมนต์ของวูดู แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะร่างกายของมนุษย์นั้นสามารถมีชีวิตอยู่ได้เพียง1หรือ2วินาทีเท่านั้นหากไม่มีหัว ดังนั้นแล้วจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลในภาพนี้จะเดินอยู่บนถนนทั้งๆที่ไม่มีหัว ผีทะเล ภาพนี้ถูกถ่ายเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว โดยมันแสดงให้เห็นถึงสิ่งมีชีวิตลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมากในแม่น้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นแม่น้ำในอุซเบกิสถาน โดยในคลิปเราจะเห็นชาวประมงที่ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง คล้ายกับการบูชายัญไก่ให้กับสิ่งมีชีวิตลึกลับในน้ำ ลือกันว่าถ้าพวกเขาทำแบบนี้ สัตว์ประหลาดใต้น้ำจะอนุญาตให้พวกเขาตกปลาจากแม่น้ำของมันได้ในตอนแรกนั้นเจ้าของคลิปไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงๆ จึงได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมการทำพิธีนี้ด้วย เพื่อที่จะได้เห็นมันกับตาของตัวเอง และสุดท้ายเป็นยังไง พูดไม่ออกเลยทีเดียว มีหลายคอมเมนต์จากสื่อต่างประเทศนั้นบอกว่ามันอาจจะเป็นนางเงือกหรือสิ่งมีชีวิตนอกโลกบางอย่าง ซึ่งพอเห็นแบบนี้แล้วผมก็รู้เลยว่าฝรั่งก็งมงายไม่ต่างกับคนไทยเลย แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่านี่เป็นตัวอะไร ตัวกอบลิน ในขณะที่นักปีนเขาคนหนึ่งเข้าไปเดินในป่าลึก เขาก็ได้ถ่ายภาพบางสิ่งที่น่าขนลุกมา โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย มันเป็นภาพของปีศาจตัวเขียวคล้ายกับกอบลิน ซุ่มซ่อนอยู่หลังต้นไม้ ในตอนแรกนั้นเขาไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งนี้เลย จนกระทั่งเขาได้มาย้อนดูคลิปวิดีโอทีหลัง มันทำให้เขารู้สึกประหลาดใจมาก และก็สงสัยว่าถ้าหากเขาอยู่ตรงนั้นนานกว่านี้สักนิด มันจะเกิดอะไรขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือคลิปวิดีโอสุดหลอนที่ไม่ว่าใครดูก็ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ